มนและลูกค้าเห็นเป็นเลขอะไรรบกวนบอกหนึ่งหน่อยเดี๋ยวปรับแสงหน้าจอให้สว่าง อามไปเช็คหน่อยว่าเขามาทำอะไรกัน ใครเห็นเป็นเลขอะไรลูกค้าจ๋า พิมพ์ขึ้นมาหน่อย ใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาหน่อยแล้วหนึ่งจะบอกว่าหนึ่งเห็นเป็นเลขอะไร ใครแคปหน้าจอแล้วนะคะพิมพ์ตัวเลขที่คุณเห็นขึ้นมา ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์ตัวเลขที่คุณเห็นขึ้นมา ปีเสียทองแท้ส่งของน่าจะเป็นวันจันทร์ค่ะพี่วันจันทร์นะคะ ถูกจริงปังจริงบูชามาได้เลยไม่เคยไม่มีขอบคุณมากเลยค่ะพี่ขอบคุณนะคะ ขนลุกเลยอ๋อเมื่อคืนอ่านเรื่องย่อเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวหนึ่งจะเล่าให้ฟัง ใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อย อันนี้คือเลขขันน้ำมนต์ครูบาไก่งวดนี้หนึ่งคิดว่าน่าจะมาที่บน งวดนี้หนึ่งคิดว่าน่าจะมาที่บน หนึ่งคิดว่าน่าจะมาที่บน ใครเห็นเป็นเลขอะไร หุ้นปังมากเด้งแต่เช้าเลยจริงเขาเน้นๆขอบคุณมากเลยค่ะหุ้นยังไม่หลุดเลยนะตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เช้านะคะนิเคอิมาบนล่างนะคะจีนมาเน้นๆเลย หุ้นปังมาก อ่ะ ใครเห็นเป็นเลขอะไร ใครเห็นเป็นเลขอะไรลูกค้าพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อย ใครเห็นเป็นเลขอะไรลูกค้าพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยเดี๋ยวหนึ่งจะบอกว่าหนึ่งเห็นเป็นเลขอะไร เช้านี้หุ้นปังมากค่ะขอบคุณพี่กัญญพัฒน์ค่ะได้แล้วพักก่อนนะใครที่ได้แบบได้ตามที่ตัวเองตั้งเป้าแล้วพักก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาต่อเดี๋ยวค่อยมาต่อนะคะเดี๋ยวค่อยมาต่ออะ แคปหน้าจอแล้วเนาะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ใครที่อยากเข้ากลุ่มกดหนึ่งมารอนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะเล่าอะไรให้ฟังก่อน รัฐบาลไทยงวดเนี้ย
คนส่ง อะไร
อ๋อแล้วทำไมต้องมาขนาดนี้ มาทำอะไรอะ
มาเป็น10 คนเลย
เพื่อ อะไรมา10 คน จะเล่าให้ฟัง หนึ่งอะ งวดนี้หนึ่งคิดว่ารัฐบาลไทย เลขขันน้ำมนต์น่าจะมารัฐบาลไทยที่บนใครที่งบน้อยซื้อแค่เลขขันน้ำมนต์ ใครงบน้อยเงินน้อยให้ซื้อที่เลขขันน้ำมนต์เลขขันน้ำมนต์หนึ่งเห็นเป็น567หรือ597หนึ่งเห็นนะเป็น567หรือ597แต่หนึ่งคิดว่า5ชัดมากงวดนี้คือ5ชัด รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งคิดว่ามี5แน่นอน หนึ่งเห็น5 6 7ไม่ก็5 9 7ที่หนึ่งเห็นนะ5 6 7 5 9 7ที่หนึ่งเห็นแต่หนึ่งไม่รู้คนอื่นเห็นเป็นอะไรแต่หนึ่งชอบ5 6 7 5 9 7แต่ถามว่า5 6 7ชอบไหมชอบ5 9 7มากกว่า ชอบ5 9 7มากกว่า
ค่ะ
และคิดว่ารัฐบาลไทยงวดนี้น่าจะมาที่5
ขอ10,000
อะไร
เสีย
เอาไปทำอะไร
ไม่รู้พี่นิดจะใช้เฟซพี่นิดโทรมา
น่าจะมาที่5แล้วที่สำคัญ งวดเนี้ยเลขขันน้ำมนต์น่าจะมาที่บน ก่อนจะไปหนึ่งให้เอาเลขขันน้ำมนต์ไปตามหวยลาว ไปตามหวยลาวก่อนรัฐบาลไทย หนึ่งคิดว่าต้องมาลาวก่อนเพราะว่าเลขขันน้ำมนต์ครูบาจะมาลาวก่อนเสมอ
เออบอก
นะคะจะมาลาวก่อนเสมอหนึ่งเห็น5 6 7 5 9 7แต่งวดเนี้ยหนึ่งคิดว่าเลขขันน้ำมนต์ครูบามาที่บน มาที่บนงวดที่แล้วหนึ่งบอกว่ามาที่ล่างแต่มาบนล่างหนูเห็นใช่หนูเห็นตัวนี้หนูเห็นตัวนี้และหนูชอบตัวนี้หนูชอบ597นะหนูชอบ597และหนูคิดว่า5มาแน่นอน ใครงบน้อยเงินน้อยไม่ต้องตามเลขที่หนูให้แต่ตามเลขขันน้ำมนต์ครูบาถูกแล้วหนูขอ10 บาทร่วมกันทำบุญสร้างวิหารหนูขอแค่10 บาทพอร่วมกันทำบุญสร้างวิหารโอนที่บัญชีครูบาได้เลยนะคะโอนที่บัญชีครูบาได้เลย5 6 7 5 9 7หนูให้แล้วนะหนูให้แล้วนะวันนี้วันที่20นะคะหนูให้ก่อนรัฐบาลไทยออก20โอ้กี่วันเนี่ย ให้ก่อนรัฐบาลไทยออก10เป็น10วันเลย อีก10วันรัฐบาลไทยจะมาแล้วอะ หนูเห็นเนี้ยหนูชอบ597หนูชอบ597มาก มากเลยแหละ597หนูเห็นปุ๊บคือหนูจะบอกว่าน้ำตาเทียนอ่ะมันเยอะมากครูบาท่านทำเลขขันน้ำมนต์ให้นะอ่ะเดี๋ยวจะให้แคปอีกรอบหนึ่ง น้ำตาเทียนอ่ะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอให้โฟกัสก่อนอ่ะน้ำตาเทียนอ่ะมันเยอะมาก น้ำตาเทียนมันเยอะมากค่ะแต่ครูบาท่านหยิบออกให้เหลือแค่นี้แล้วเลขที่หนึ่งเห็นชัดมากๆก็คือหนึ่งเห็นเลข5ชัดมากๆหนึ่งคิดว่างวดนี้มี5มี5และหนึ่งคิดว่าเลขขันน้ำมนต์น่าจะมาที่บน ใครเห็นเป็นเลขอะไรลูกค้าซื้อเลขนั้นได้เลยแต่หนึ่งเห็น5 6 7 5 9 7ตัวหนึ่งอะตัวหนึ่งอะหนึ่งเห็น5 6 7 5 9 7แต่หนึ่งเห็นชัดมากก็คือ5กับ6เนี่ยชัดจริงๆ5กับ6ชัดมาก แต่เลข7เนี่ยหนึ่งดูไม่ออกว่ามันเป็น7หรือมันเป็น1หรือมันเป็นอะไรหนึ่งไม่แน่ใจแต่หนึ่งเห็นเป็น5 6 7เนาะเอาเงี้ยแต่หนึ่งชอบ5 5 9 7หนึ่งชอบ5 9 7งวดนี้ชอบ5 9 7ไม่ค่อยชอบเลข6เท่าไหร่ชอบเลข9
ลงให้ของแม่สี่คน
ในกลุ่มหนึ่งลงให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ในกลุ่มหนึ่งลงให้หมดเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเล่าเรื่องยายสีอ่อนให้ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวใครจะเข้ากลุ่มรอก่อนเนาะ ยายสีอ่อนเมื่อวานนี้หนึ่งเดินถามว่าหลวงลุงผู้ใดนี่มานั่งอยู่พี่เนี่ยผู้ใดนี่คือว่าหนึ่งอ่ะไม่ใช่คนอีสานแต่หนึ่งจะพูดอีสานได้เนื่องจากว่าเดี๋ยวหนึ่งลงเลขบัญชีครูบาให้นะคะสักครู่นะเดี๋ยวลงให้เลยก็ได้ค่ะ หนึ่งอ่ะก็เลยถามว่าผู้ใดนี่คือเอามานั่งจังซี่ สันว่าก็คือว่าอันเห็นน่ะเห็นแกมานั่งอยู่ก็เลยว่าเอาทำไมครูบาเอามาจากไหนเนี่ย ครูบามาจากไหนทำไมมานั่งอยู่นี่ ครูบาก็เลยบอกว่าอ๋อยาย พอดีว่ามีพระ มีญาติโยมอ่ะเขามาที่วัดแล้วเขาฝัน นะคะแป๊บนึงนะ อ่ะลงเลขบัญชีครูบาให้แล้วนะคะทีเนี้ยเขาฝันเขาก็ฝันเห็นยายอยู่ที่นั่นและเมื่อวานนะหนึ่งก็ ลุงก็ยังเล่าเรื่องความฝันอะไรให้หนึ่งฟังยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่แต่ทีเนี้ยหนึ่งก็นั่งอยู่ปุ๊บแล้วหนึ่งก็เลยบอกกับแกว่า พอทำเลขขันน้ำมนต์อะไรเสร็จแล้วเนาะ ปลุกเสกอะไรเสร็จแล้วอะ ทำเลขขันน้ำมนต์เสร็จแล้วหนึ่งก็มานั่งอยู่ตรงหน้าแกแล้วหนึ่งก็พูดว่ายาย อยากมีบ้านใช่ไหม เดี๋ยวยายให้หนูถูกหวยวันนี้นะเดี๋ยวหนูอ่ะจะทำบ้านให้ยาย ยายให้หนูถูกหวยวันนี้นะถูกหวยฮานอยก็ได้หวยลาวก็ได้ เลขขันน้ำมนต์นี่แหละเดี๋ยวหนูจะทำบ้านให้ยายหนูว่าพูดแบบนี้หนูเป็นคนที่ปากพร่อยหนูเป็นคนชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วทีนี้หนูก็เลย กลับมาปุ๊บ ฮานอยพิเศษออกเลขขันน้ำมนต์567 576 3ตัวตรงๆ พอหนึ่งบอกแล้วหนึ่งก็เลยบอกยายว่ายายขอหวยลาวด้วย หวยลาวเนี่ยหนูฟันที่6หนูขอหวยลาวด้วย ถ้าหวยลาวเข้าเนี่ยเดี๋ยวหนูโอนตังให้ครูบาทำศาลาให้ยายเลย หวยลาวออก69ตรงๆเลย แล้วหนึ่งก็เลยบอกว่าหนึ่งจะไปสร้างศาลาให้ยาย ทีเนี้ยการสร้างศาลาให้ยายน่ะงบประมาณ 30,000 กว่าบาท หนึ่งอาจจะจ่ายเองทั้งหมดแต่พอศาลาเฉพาะศาลาและบ้านแกอย่างเดียวอะคือ 30,000 กว่า แต่จะมีของตกแต่งและบริวารด้านใน หนึ่งก็เลยบอกกับยายว่า เมื่อคืนเนาะจะนอนเดี๋ยวคนลุกอีกแล้วอะ
บอกแกว่าอะไรพูดมาเลย
เดี๋ยวไอ้ไม่กล้ามานอน บอกยายว่าเมื่อคืนจะนอนหนูก็เลยบอกยายว่ายาย งวดเนี้ยนะยายช่วยหนูทีถ้างวดเนี้ยเลขขันน้ำมนต์ครูบาเนี่ย มารัฐบาลไทย หนูเนี่ยจะให้คนเนี่ยเอาของมาถวายให้ยายแบบเหมือนจะบอกให้คนมากราบไหว้ยายมาเอาของมาถวายให้ยายว่ายายเนี่ยเป็นเจ้าที่อยู่ที่นี่ แล้วก็ จะหาบริวารมาให้แล้วหนูว่าจะซื้อทองให้ยายใส่พร้อมกับถวายเงินทำบุญที่วัด เมื่อคืน พี่ดาคนหัวลุกแป๊บนึง ไม่คือคนหัวลุกอะอย่าเพิ่ง ลูกค้าหนูจะร้องไห้หนูกลัวมากหนูกลัวจริงๆนะเนี่ยหนูกลัวเลยใจเต้นแรงมาก
กลัวแต่ก็ชอบ
กลัวแต่ก็ชอบแต่ก็กลัวนะ
เอ้า
หนูนอนอยู่แล้วบ้านหนูอะชั้นสองก็จะมีห้องนอนหนูแค่ห้องเดียว บ้านหนูเป็นบ้านสองชั้น แต่ชั้นสองเนี่ยทั้งชั้นเลยอะจะเป็นห้องนอนหนูห้องเดียวเป็นห้องใหญ่เลย หนูก็นอนอยู่ในฝันแต่หนูนอนอยู่กับแฟน หนูจะบอกว่า น่าจะประมาณตี 3จะตี 4หนูได้ยินหนูอะพูดก่อนจะนอน แต่ตี 3ตี 4อะหนูได้ยินเสียงคนแก่กระซิบหูอะ อุ๊ยดอกยามึงดูขนลุกสิ
โอ๊ย โอ๊ยทำไมขนลุกอยู่นะ
ลูกค้าหนูขนลุก น้ำตาจะไหลหนูอุ้ยเนี่ยหนูจะร้องไห้หนูกลัวเมื่อคืนน่ะหนูกลัวแต่หนูอะ หนูพูดไม่ได้หนูกลัว หนูได้ยินเสียงคนแก่มากระซิบหู เขาบอกกับหนูว่าพูดอะไรไว้เป็นภาษาอีสานอะ เหมือนประมาณว่าว่าวอีหยังไว้ก็ให้จือแน่จือแน่ก็คือว่าพูดอะไรไว้อะจำให้ได้ด้วยนะ เป็นเสียงคนแก่เลยอาร์มแล้วกูนอนกอดกับหนูนอนกอดกับผัวหนูอยู่อะหนูนอนในแขนผัวหนูเป็นคนที่นอนติดหนูเป็นคนติดผัวมากหนูนอนในแขนสามีอะแล้วก็นอนกอดเขาอยู่อะแล้ว คนแก่เหมือนก้มตัวลงมาแล้วพูดข้างหูแล้วทั้งที่กูนอนกอดลุงอยู่อะมึงตี 3กว่าๆมึงรู้ไหมกูไม่รู้หรอกว่ากี่โมงกูมารู้ตอนที่ว่ากูกลัวกูก็เลยแบบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกูก็นอนเล่นโทรศัพท์กูไม่หลับเลยกูไม่กล้าหลับกูมานอนหลับได้ทีนึงตอนประมาณจะ6 โมงแล้วอะ
โอ๊ย
คือนอนไม่หลับแล้วได้ยินเสียงคนคือเขาว่าเหมือนเขาก้มลงมาแล้วเขาเอามือด้วยนะเหมือนมือป้องปากอะแล้วก็พูดที่หูว่า
กระซิบบอก
อย่างไวน่ะจื้อให้ได้แน่จื้อแน่หรือว่าจื้อให้ได้แน่นี่แหละแต่เป็นภาษาอีสานเลยข้างหูอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่กล้าหันไปแล้วเราก็แบบเหมือนเขาก็แบบเหมือนเขาก้มมาพูดแล้วเขาก็ลุกขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วดูดิแล้วดูขากู
ขนลุก
ลูกค้าเดี๋ยวจะหาว่าตอแหล ดูขนขาหนู ดูขนขาหนู ดูขนขา
ขนลุก
ขนลุกอะหนูขนขาลุก คือหนูอะเป็นคนที่เวลาหนูจะหนูพูดกับแอดมินจะมีทีมงานที่ไปกับหนูอะเขาจะสนิท เนี่ยนั่งอยู่นี่แหละอีอาร์มสนิทกับหนูหนูก็พูดกับอาร์มว่าทุกครั้งที่บอสมาไหว้ครูบาบอสกลับไปบอสจะได้โชคตลอดบอสไม่เคยกลับไปแล้วบอสไม่ได้โชคเลย ทีเนี้ย อาร์มก็บอกว่าโอ้ยสงสัยเลขขันน้ำมนต์จะมาแน่ๆเลยบอสก็คุยกันแล้วเรื่องเลขขันน้ำมนต์เห็นขนขาตั้งเลยใช่หนึ่งอะขนขาลุกขนลุกเลยคือ หนึ่งอะเป็นคนที่เวลากลับมาแล้วครูบาเล่าอะไรให้ฟังอะ หนึ่งก็จะจำใส่หัวแล้วก็เอามาขอ แล้วทีเนี้ยหนึ่งก็เลยไม่รู้ไม่เคยเห็นเจ้าที่ไม่เคยเห็นเจ้าที่ที่วัด แต่ครูบาบอกว่ายายอะคือเจ้าที่ที่วัด ยายอะเป็นเจ้าที่ที่วัดเป็นพระภูมิเป็นภูมิที่วัด ไม่มีตายายอยู่กับทหารสองคน มีทหารผู้ชายสององค์อะเป็นองครักษ์ของยาย ยายอะชื่อยายสีอ่อน ยายอ่อนสียายสีอ่อนนี่แหละยายอ่อนสี ทีเนี้ยหนูก็เลยแบบเห็นยายอะแล้วเมื่อวานเนี้ยทีมงานที่ไปด้วยกันพี่นิกกับพี่แป๊กกับพี่แป๊กกับพี่โบ พี่แป๊กกับพี่โบเป็นคนขับรถของหนูเป็นพี่ชายเป็นคนขับรถด้วยกันเนี่ยอยู่ในบริษัทเขาหันไปหายายแล้วเขาเห็นยายหันหน้าไปหาเขาแล้วยิ้มให้ ซึ่งหนึ่งบอกเลยว่ายายแบบยายแรงมากหนึ่งพูดเลยว่าหนึ่งรู้สึกเลยว่ายายแรงมากเพราะหนึ่งไปลูบแกไปจับแกอะแล้วความรู้สึกที่ลูบจับอะมันต้องเย็นใช่ไหมแต่มันไม่เย็นอะมันอุ่นอะมันอุ่นไม่ใช่ร้อนนะแต่คือมันอุ่นอุ่นเหมือนผิวหนังเหมือนคนอะเหมือนเราจับคนอะ
ปกติหินอะไรพวกนี้มันจะเย็น
หินพวกนี้จะเย็นแล้วมันเป็นรูปปั้นเลยนะคือเป็นรูปปั้นสูงประมาณเนี้ยสูงประมาณเนี้ยพี่ หนูก็ลูบจับ โอ๊ยพอกลับมาปุ๊บเอาซะหน่อยยาย ขันมือนี้ถึงเลขนั่นสิไปเฮ็ดอันสิไปหาบริวารให้อยู่
อืม
สิให้คนเอาของไปเฮ็ดบุญเอาของไปถวายอยู่หั่นล่ะ ไปบอกเบิ้งว่ายายนั้นอยู่หม่องนี้จังซี่เนาะก็แบบ ยาย แบบเอาช่วยหนูหน่อยอะไรเงี้ยก็คือพูดไปปุ๊บไม่คิดอะไรเลย นอนไป ประมาณตี 3กว่าๆก่อนหน้านั้นนะเหมือนได้ยินเสียงแต่น้องอะนอนอยู่ข้างล่าง น้องอะนอนอยู่ข้างล่างนอนอยู่ใต้เตียงน้องไอ้หนึ่งก็คิดว่าน้องชายอะมันขยับตัว แต่พอแบบ กึ่งหลับกึ่งตื่นเหมือนหนึ่งจะลืมตาขึ้นมาแบบเนี้ยใจอะปวดฉี่จากจะไปฉี่แต่ไม่กล้าไปฉี่เพราะว่าเจอยายมากระซิบข้างหูก่อนก็เลยไม่กล้าลุกไปหนึ่งไม่ใช่แค่ไม่กล้าลุกไปหนึ่งไม่กล้าแม้กระทั่งจะหันหน้ากลับไปข้างหลังเพราะหนึ่งนอนตะแคงแล้วกอดแฟนอยู่อย่างนี้แล้วแกก็ลงมากระซิบข้างหูอะ แล้วเหมือนเอามือป้องปากแล้วก็กระซิบข้างหูหนึ่งก็เลยแบบ ไม่กล้า อะไรต่อ ยายอ่อนศรีนั่นแหละ จำหนูว่าขนลุกแล้วถ้าหนูกลัวอะไรหนูขนลุกอะไรหนูจะเบลอประสาทหนูไปหมดเลย หนูได้ยินแกมาพูดใส่หูหนูหนูก็เลยคิดว่างวดนี้น่าจะมาบน น่าจะมาบน เนาะจริงๆ ทำหุ่นยายให้บูชาน่าจะไม่ได้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วหนูอยากให้กราบแกมากกว่าถ้าให้ทำหุ่นยายให้บูชาหนูว่าไม่ควรเนาะเพราะว่ายายท่านเป็นภูมิเจ้าที่ ท่านเป็นภูมิเจ้าที่
ได้เลขยัง
นะ
เอามาให้แล้วใช่ไหม
ไม่ อันนี้เขาเชิญไปประมูล